อันนี้ข้าวหลามแม่ตุ๋ยนะคะ
เผาจ้าข้าวหลามเผาจ้า
ข้าวหลามมีมีสีดำป่ะเนี่ย
มีค่ะดำมีขาวค่ะกันจ้า
มีสีดำ อันนี้ค่ากัน
จ้า
ชุดละหนึ่งร้อยบาท
จ้า
ชุดหนึ่ง
ยาว
เป็นข้าวหลามเผาจ้า
สาม
ๆข้าวหลามเผา
สาม
อันนี้แม่ตุ๋ยเขาสวนกวาง
สาม สามท่อน
เขาเบิ่งได้จังไดว่าเป็นดำเป็นขาว
มีดำสีมันมันสีดำอันนี้ขาวค่ะ มีขาวอันนี้ดำสองอย่าง
โอ้นี่นี่นี่
จ้ามันสีดำ
แค่นี้นะดำดำ ขอโทษนะคะถ่ายไม่
นะ
นั่งปากนั่งบ่ให้
อันนี้เห็ดก็มี
เห็ดก็มี
เขาไปเอาบุญเขาในหาเนี่ยมองน้องก่อนค่ะ
เท่าใด
ข้าวหลามไหมจ้าเห็ด
เท่าใดเห็ดอ่ะ
ห้าสิบค่ะถุงละห้าสิบ
เอาบ่เอา
เลือกถุงเลยเอาไปถุงเลยอย่างนั้น
เอา เอา
เห็นว่าข้าวหลามจ้า อันนี้ข้าวหลามเผาคุณแม่
ว่าแล้ว
โอ้ยจ้าสี่กับสาม
หลายเด็ด